กำนันนกกับตำรวจทางหลวงงานนี้เขามีอะไรกันในกอไผ่ เป็นประเด็นขึ้นมาทันทีนะครับภายหลังจากที่หน่องท่าผามีการยิงสังหารสารวัตรศิวกรสายบัวสารวัตรสืบสวนทางหลวงนะฮะเสียชีวิตลง ภายหลังต่อมากำนันนกก็มีการเข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับถูกควบคุมตัวส่วนหน่องท่าผามีการหนีไปจนมุมที่จังหวัดกาญจนบุรีและถูกวิสามัญฆาตกรรมเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาตามระเบียบนะฮะเสียชีวิต หลังจากนั้นทางกำนันนกก็มีการพยายามปฏิเสธนะครับว่าในการเกิดเหตุในครั้งนี้หน่องท่าผาลูกน้องเป็นการทำโดยพลการนะฮะเป็นการสังหารด้วยความโกรธแค้นที่แค้นแทนลูกพี่นะฮะกำนันนกไม่ได้สั่งการไม่ได้เกี่ยวข้องเลยแต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นที่น่าสนใจคือว่าปมการสังหารเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะซึ่งตรงนี้หลายฝ่ายก็ยังมีการตรวจสอบกันมองเป็นว่าเป็นการวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่งให้น้องเขยน้องชายนะฮะที่ทำงานอยู่ทางหลวงเพื่อที่จะขอเปลี่ยนนะฮะจากสายตรวจรถยนต์ไปเป็นสายตรวจจักรยานยนต์บอกไม่น่าเป็นไปได้การที่คุณจะไปขอให้เขาช่วยแล้วเขาไม่ช่วยแล้วไปยิงเขาบอกเฮ้ยมันไม่น่าใช่นะฮะเพราะคุณไปขอเขาเขาไม่ให้อ่ะนะแต่ประเด็นก็คือต้องมามองดูที่ว่าธุรกิจของกำนันนกนะฮะ ถ้ามองธุรกิจ เบื้องต้นเท่าที่ตรวจสอบพบนะฮะว่าทางธุรกิจกำนันนกเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมการบริษัทอยู่สองบริษัทนะฮะบริษัทแรกคือปลวีนกก่อสร้าง บริษัทที่สองนี่ก็คือปพัฒนาลุ่งโลดก่อสร้าง ซึ่งเป็นกรรมการสองบริษัทมูลค่าหุ้นนะฮะแปดสิบหกล้าน นะตรงนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างไม่ว่าจะก่อสร้างอาคารก่อสร้างถนนก่อสร้างสะพานขุดคลอง เครื่องมือเครื่องจักรมีรถเป็นร้อยคัน นะฮะธุรกิจตรงนี้นะครับว่าในส่วนของกำนันนกเนี่ยก็มีการ พึ่งพาอาศัยตำรวจทางหลวงเกี่ยวกับรถที่วิ่งนะฮะในการรับเหมาก่อสร้างในการทำถนนอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งตรงนี้กำนันนกเคยเป็นผู้เจรจาในช่วงสมัยส่วยทางหลวงด้วยสติกเกอร์สติกเกอร์ส่วยทางหลวง กำนันนกเคยมีการเข้าไปช่วยเจรจานะฮะ แต่ในส่วนทางสืบสวนตอนนี้นะฮะทางชุดสืบเขามุ่งเป้าไปว่าไม่ใช่เรื่องการขอโยกย้ายตำแหน่ง นะฮะแต่มองไปเรื่องส่วยสติกเกอร์ทางหลวงนะฮะซึ่งทางกำนันนกก็อาจจะมีการไปขอนะฮะเพื่อไม่ให้ทางทางหลวงเนี่ย จับนะฮะไม่จับรถของกำนันนกที่รับเหมาก่อสร้างทำถนนหรือขุดคลองอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ผู้ตายอาจจะไม่ยอมนะบอกให้ไปคุยกับทางผู้ใหญ่ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดประกายนำมาซึ่งปมสังหาร นะตอนนี้ชุดสืบมุ่งเป้าไปแล้วนะฮะว่าในการที่เกิดเหตุ แต่ตรงนี้นะฮะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าในส่วนของการที่เกิดการสังหารในครั้งนี้นะครับว่าในการที่ตำรวจเนี่ยไปกินเลี้ยง ปกตินะฮะตำรวจยี่สิบเอ็ดนายอยู่ในวันที่เกิดเหตุด้วยมีการไปเลี้ยงสังสรรค์นะแน่นอนละน่าจะมีการอุปถัมภ์กัน คือดูแลกันนะตำรวจท้องตำรวจทางหลวงในท้องที่และกำนันนกเขาน่าจะสนิทคุ้นเคย ถึงขนาดผู้การ ผู้การจังหวัดนครปฐมไปเลี้ยงอวยพรวันเกิดด้วยในช่วงปีหกห้าแสดงว่ากำนันนกกับตำรวจนี่ซีปึกนะฮะซีปึกกันมาก แต่ในส่วนของการที่จะเป็นปมสังหารนะฮะในต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าในส่วนของทางกำนันนกที่มีการจัดเลี้ยงเหล่านี้ ทางตำรวจนี่เขาได้มีการเสนออะไรยังไง กำนันนกเนี่ยอาจจะไปขอให้ทางตำรวจทางหลวงเนี่ยช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแต่ทางตำรวจทางหลวงอาจจะเรียกร้องในสิ่งที่กำนันนกให้ไม่ได้หรือไม่ให้ในสิ่งที่กำนันนกกำนันนกเรียกร้องจนนำมาสู่ปมสังหาร และการสังหารนะฮะเมื่อทางพันตำรวจตรีศิวกรไม่อยู่นะฮะเมื่อออกจากตำแหน่งนี้ไปอาจจะเกิดประโยชน์ในทางธุรกิจอะไรของกำนันหรือเปล่า ตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะฮะถ้าทางสารวัตรศิวกรไม่อยู่แล้วบอกเฮ้ยโล่งสะดวกนะฮะสามารถมีธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ตรงนี้นะฮะในส่วนของคนตายก็ตายแล้วนะฮะในส่วนของผู้ต้องหาก็ไม่พูด นะฮะบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะไม่พูดใช้สิทธิ์ผู้ต้องหา ฉะนั้นบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องมาดูนะฮะว่าเออไอคนที่ไปร่วมงานวันนั้นยี่สิบเอ็ดคน เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงกันโป้งป้างบอกเฮ้ยไม่มีการจับไม่มีการชาร์จ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะฮะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยปกติมาตราสิบเจ็ดปวิอาญามีอำนาจสืบสวนทั่วราชอาณาจักร คุณไม่ทำการจับกุมหรือควบคุมตัวผู้ต้องหาหนึ่งละเว้นสองพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุคุณไม่มีหน้าที่ในปกติคุณมีหน้าที่ในการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งนะฮะแต่วันนั้นหลังจากมือปืนหน่องนี้ไปรถกำนันนกกำลังไอ้กำนันนกขับตามออกไปแขกผู้มีเกียรตินะฮะ <laughs> มีผู้มีเกียรตินะฮะทยอยออกไปทีละคันสองคัน ไม่มีใครจับนะฮะไม่มีใครจับออกไปหลังจากผู้ต้องหาโดยซ้ำบอกตรงนี้นะฮะต้องมาดูว่าในการสอบตำรวจยี่สิบเอ็ดนายที่เข้าไปกินงานเลี้ยงในคืนนั้น สอบให้ดีนะฮะอาจจะรู้ว่ามีอะไรในกอไผ่